สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบนะคะอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงแล้วก็ชื่นชมนะคะชอบดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานต้องมาพูดถึงคุณหวังซิงเย่หน่อยนะคะซึ่งเขานั้นนะคะตอนนี้กำลังเป็นทั้งพระเอกแล้วก็พระรองที่ครองใจนะคะหลายๆท่านในประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะผลงานที่โดดเด่นนะคะนั่นก็คือเพิ่งเป็นพระเอกมาสดๆร้อนๆที่ได้คู่กับนางเอกในเวอร์ชั่นซีรีส์นะคะถือว่าเส้นดีมากๆค่ะเพราะว่าเรื่องนั้นนะคะขจรรักนิรันดร์กาลเนี่ยในเวอร์ชันนิยายแล้วนะคะต้องเป็นตัวละครตัวอื่นนะคะที่เป็นพระเอกแต่ว่าในเวอร์ชันซีรีส์ก็ประมุขจงนะคะจงชีอู่นั่นก็เป็นพระเอกคู่กับนางเอกในเวอร์ชันซีรีส์ค่ะนั่นก็คือคุณหวังชิงเย่นั่นเองนะคะ คุณหวังชิงเย่นะคะสำหรับท่านที่ชอบเขาเนี่ยยังมีละครให้ดูกันอีก4เรื่องนะคะที่จะตามมาก็คาดว่าน่าจะติดติดติดกันเพราะว่าทุกเรื่องก็ถ่ายทำเรียกได้ว่ามีแค่เหลืออีก1เรื่องที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จแต่ว่า3เรื่องนะคะที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะ on air เช่นเดียวกันนะคะเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะอย่างเรื่องนะคะเรื่องที่เราดูกันอยู่ตอนนี้ค่ะเรื่องเล่ห์รักวังคุณหนิงนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณหวังซิงเย่รับบทเป็นจางเจ๋อค่ะก็เป็นละครแบบจีน costume โบราณนะคะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของนางเอกขึ้นมาอีกแล้วนะคะเอ๊ะคล้ายๆกับเรื่องขจรรักนิรันดร์กาลค่ะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกนะคะเจียงเฉียหนิงนั่นเองที่เคยทำสิ่งที่ชั่วร้ายมากมายในชาติที่แล้วเพื่อให้ได้ตำแหน่งฮองเฮามาครองนะคะจากนั้นก็ได้มาฟื้นคืนชีพใหม่นะคะหลังจากที่มองผ่านโลกมาแล้วก็คือผ่านความเป็นความตายมาแล้วชาติหนึ่งนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองแล้วก็ไม่อยากที่จะขึ้นเป็นฮองเฮาหรือว่าจักรพรรดินีของแคว้นอีกต่อไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องเล่ห์รักวังคุณหนิงนะคะจางเจ๋อเนี่ยเป็นบทของพระรองที่นางเอกรักนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะพระเอกนางเอกของเรื่องก็คือคุณป่ายลู่แล้วก็คุณจางหลิงเหอนะคะก็ถือได้ว่านะคะบทของจางเจ๋อนั้นก็เด่นมากๆค่ะเขาเป็นผู้ที่เสียสละเป็นขุนนางตงฉินนะคะแล้วเขาเป็นผู้ที่อ่อนโยนจิตใจดีค่ะแล้วเขานั้นก็รักนางเอกมากๆเช่นเดียวกันนะคะเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์เหลือล้นมากๆค่ะสำหรับจางเจ๋อนะคะหลายๆท่านก็จะชอบนะคะตัวละครตัวนี้แหละค่ะต่อมาเรื่องต่อมาก็คือ The Double นะคะเรื่องนี้นะคะก็เขาจะรับบทเป็นพระเอกเต็มตัวค่ะคู่กับคุณอู๋จินเหยียนนะคะซึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเด็กในสังกัดเดียวกันนะคะของทางด้านคุณอี้เจิ้งนั่นเองนี่เป็นศิษย์แบบก้นกุฏิของคุณอี้เจิ้งเลยนะสำหรับคุณหวังซิงเย่นะคะ รับบทในเรื่องThe Double นะคะ ก็คือชื่อว่าจือเหิงค่ะ ถ้าใครที่อ่านนวนิยายต้นฉบับนะคะ ชื่อของจือเหิงเนี่ยมักจะไม่ค่อยถูกเรียก เขาจะถูกเรียกว่าเสี่ยวเหิงนะคะ เพื่อนๆ แต่เอาเป็นว่าก็เอาเป็นชื่อตามที่ในละครลงไว้นะคะ ก็คือจือเหิงนั่นเองนะคะสำหรับคุณหวังซิงเย่นั้นนะคะ เดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือเขานั้นนะคะเป็นอยู่ในฐานะนักเรียนนะคะ ที่คุณอี้เจิ้งนั้นเป็นผู้ที่แหม train มากับมือเลยนะคะ แล้วก็ทรัพยากรของคุณหวังซิงเย่นั้นก็เรียกได้ว่าไม่เลวเลยทีเดียวค่ะ มีความหล่อเหลาความสูงได้ แล้วก็ทักษะการแสดงนะคะ นี่เขาก็มีดวงตาที่ค่อนข้างจะดูเศร้าๆ ดังนั้นแล้วสังเกตไหมคะ เขามักจะได้รับบทที่มีความนุ่มนวลจิตใจดี แล้วก็มีดวงตาเศร้าๆนะคะ ที่เราดูผ่านมาก็มักจะแห้วกับนางเอกเนาะเพราะว่าได้รับบทพระรองนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวได้รับบทพระเอกเต็มตัวไปเรื่อยๆนะคะ ก็เราก็จะเปลี่ยนมุมมองนะคะ จากบทบาทของคุณหวังชิงเย่ไปนะคะ ก็คือเขาสมหวังแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นจีน costume โบราณนะ The Double นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของเชี่ยหลี่นะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้พิพากษามณฑลค่ะ คือนางเอกนะคะ คุณอูจินเหยียนนั่นแหละที่จะต้องประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะคะ จากนั้นนางก็ต้องหาทางแก้แค้นค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ไม่ได้ชื่อเชี่ยหลี่แล้วก็ต้องมาชื่อเจียงรั่วอี้นะคะ ก็มาเป็นลูกสาวของจงซูหลิงอีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้ด้วยความช่วยเหลือนะคะของทางซูกัวกงค่ะ ทางด้านของพระเอกของพวกเรานะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาพบกับนางเอกและจากนั้นเรื่องราวนะคะที่ต้องต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน เพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมาให้กับตระกูลเฉียของนางเอกของพวกเราก็เริ่มต้นขึ้นค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ พระเอกก็จะมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านที่น่ารักนะคะ แต่ว่าเขานั้นเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่งเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่หวานอยากจะบอกเพื่อนๆเอาไว้นะคะ ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องที่ 3 นะคะ เป็นแนวจีนปัจจุบันกันบ้างค่ะ Shadow Detective นะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็แบบนักสืบเงาอะไรแบบนี้นะคะ คุณหวังชิงเย่นั้นรับบทเป็นกวนเฉินค่ะ เรื่องนี้คู่กับนางเอกคือคุณอู๋เจียอี้นะคะ น่าดูมากๆเลยค่ะ เป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญนะคะของสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นก็คือในยุคของรีพับลิกันนั่นเองค่ะ บอกเล่าเรื่องราวนะคะของนักสืบกวนเฉินเลยค่ะ ซึ่งรับบทโดยคุณหวังชิงเย่นี่แหละเป็นพระเอกเต็มตัวนะคะ ซึ่งนักสืบท่านนี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์เรียกได้ว่าฉลาดในเรื่องการวางแผนแล้วก็กลยุทธ์ค่ะ เขานั้นมีคู่หูนะคะ เป็นผู้ช่วยนักสืบชื่อว่า ลู่วี่เจิ้นค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ ทั้งคู่ก็จะทำงานร่วมกันเพื่อสืบสวนคดีในเรื่องนี้ค่ะ พวกเขานั้นนะคะมีมิตรภาพที่ดีทั้งเป็นเพื่อนค่ะ หัวเราะด้วยกันร้องไห้มีความสุขแล้วก็เล่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีบางครั้งที่มีความขัดแย้งกันนะคะทำงานร่วมกันก็มีการทะเลาะกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานนักสืบคู่หูที่ทำให้ทุกคนนั้นเรียกเสียงหัวเราะออกมาได้นะคะ ซึ่งทางด้านของคุณหวังชิงเย่วนั้นนะคะ รับบทเป็นนักสืบซึ่งอยู่ในฝ่ายของตำรวจนะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่แท้จริงของเขาก็เป็นตำแหน่งที่สูงในระดับของสารวัตรเลยล่ะค่ะ ในตัวละครของในเรื่องนี้นะคะ กวนเฉินนั้นจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการวางกลยุทธ์ เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติปัญญาที่ดีค่ะ ตัวละครนะคะเต็มไปด้วยเสน่ห์เพราะต้องหล่อมากๆนะคะ คู่หูก็บอกแล้วก็คือนางเอกรับบทเป็นลู่อี้เจิ้นค่ะ ก็คือคุณอู๋เจี๋ยอี้นั่นเองนะคะ ก็ทั้งคู่เป็นศิลปินภายใต้สังกัดของหวนอี้นะคะ ของคุณอี้เจิ้งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทักษะการแสดงของพวกเขาก็ต้องโดดเด่นแล้วก็ดารานะคะ ที่มารับเชิญพิเศษอยู่ในเรื่องเนี่ยจะต้องแบบมีความเก๋ค่ะ เดี๋ยวเขามาให้นะคะ เพราะว่าใครๆ ก็คุ้นเคยกับคุณอี้เจิ้งเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูดารารับเชิญหลายๆท่านนะคะ ต่อมานะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ เรื่องนี้ก็เดินทางไปถ่ายทำกันถึงประเทศแคนาดาเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องอะไรนะในช่วงเวลาแห่งพายุหิมะนะคะ ที่นำแสดงโดยน้องลีโออูเป็นพระเอกนะคะ คู่กับน้องเจ้าจินไม้ค่ะ ส่วนพระรองของพวกเรานะคะ รับบทโดยเนี่ยแหละค่ะ คุณหวังซิงเย่นะคะ รับบทเป็นเมิ่งเสี่ยวตงค่ะ อันนี้นะคะเป็นซีรีส์แนวจีนปัจจุบันนะคะ บทพระรองของใจต้องมาแล้วล่ะค่ะ ในเรื่องนะคะก็คือในวงการบิลเลียดมืออาชีพเนี่ย เรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับชื่อเดียวกันของคุณโม่เป่าเฟยเป่านะคะ เดี๋ยว ตอนไหนดีละหวานจะเอาเวลาตอนไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับผู้ที่ชอบในเรื่องราวของความรักความอบอุ่นที่จะช่วยทำให้นะคะ กลับมาเดินในเส้นทางที่คือมีแสงสว่างขึ้นมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของอดีตนักสนุกเกอร์บิลเลียดอัจฉริยะนะคะ อย่างหลินอี้หยางค่ะ แล้วก็ ในตอนนั้นก็มีความยอดนิยมมากๆเลยนะคะ จากนั้นแล้วก็มาตกหลุมรักกันกับอินกัวนะคะ ที่ มารู้จักกันแล้วก็ตกหลุมรักกันนะคะ เขาไปเจอกันที่แคนาดานะคะ จากนั้นก็ร่วมไต่เต้านะคะ ในอาชีพบิลเลียดมาด้วยกันนะคะ เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มีคนรอติดตามชมเยอะนะคะสำหรับคุณหวังซิงเย่ในเรื่องนี้รับบทนะคะ เป็นนักบิลเลียดมืออาชีพด้วยนะ และเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยวแต่ว่ามีอารมณ์ที่เย็นชาค่ะ แต่ว่าเป็นผู้ที่หล่อเหลามีความโดดเด่นมากๆ เป็นตัวละครที่มีความอบอุ่นหัวใจอยู่ล้นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเป็นแนวพระรองของใจไปสำหรับคุณหวังชิงเย่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะจีนแนวปัจจุบัน2เรื่องนะคะ ที่ ถ่ายทำแล้วนะคะที่รอจะ on air แล้วก็ยังมีนะคะเรื่องราวของจีน costume โบราณนะคะที่จะต้องถ่ายทำกับคุณอู๋จินเหยียนนะคะเรื่องนั้นก็ต้องกำลังถ่ายทำอยู่ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเราต้องรอชมกันนะคะเพื่อนๆนะคะอยากชมเรื่องไหนมากที่สุดก็สามารถบอกหวานได้นะคะสำหรับหวานแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นจีน costume โบราณแหละเพราะว่าชอบแนวจีน costume โบราณมากกว่านะคะเพราะว่าพวกเราแต่งตัวแบบนั้นไม่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็อยากจะดูเรื่อง The Double นะคะที่แสดงกับคุณอู๋จินเหยียนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ